สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman นะครับผมอยู่กับเกม Slime Evolution หรือการพัฒนาสไลม์นั่นเองนะครับผมโอเคตัวเกมก็ภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นแนวการเลี้ยงสไลม์นะครับผมโอเคยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูสไลม์ของเรากันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับให้ว่าให้ทำอะไรกันบ้างอันนี้พี่เพิ่งเข้ามาเลยปุ๊บอัดคลิปเลยนะผมไม่ได้ลองเล่นก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน อันนี้ก็จะมีสไลม์มีเพชรอยู่มันก็จะเออเอาให้เรากดคลิกได้นี่ไงรวมสี สีแดงมะนาว ให้เรารวมสีสไลม์นี่คลิกแล้วก็ปุ๊บเดินเข้าไป จับ แล้วก็เดินเข้าไปนี่สีแดงนะสีแดงรวมกับสีแดงเป็นสีม่วงสไลม์สีชมพูเลเวลสามโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆ อ๋อสไลม์มันจะเกิดมาเรื่อยๆใช่ไหม ใช่เลยครับผมสไลม์จะเกิดมาเรื่อยๆอุ้ยอารมณ์ไม่ดีจับมารวมร่างเลยจับนี่ไง นี่ไงเฮ้ยสีม่วงกับสีม่วงเป็นสีสไลม์กลางคืน เลเวลสี่ เอาว่ะแล้วมันจะสร้างสไลม์ให้ไวขึ้นยังไง อันนี้ต้องรอเงินเหรอคุณภาพเลเวลหนึ่งความจุอันนี้เพิ่มความจุ ห้าถึงหก ตัว อ๋อเราต้องฟาร์มเงินไปเรื่อยๆ แล้วก็แปลงเวลา โอเคเดี๋ยวรอสไลม์เกิด ตอนนี้เรามีสไลม์นี่ไงสีเขียวเต็มเลย ชึบ กดคลิกได้เลยนะไม่ต้องเดินไปชนก็ได้ เฮ้ยสีชมพูวางก่อน ปึ๊บเดี๋ยวเราดู ว่าสไลม์จะเกิดตรงไหน วางห้าร้อยครั้งโอ้โห อันนี้เราต้องเอาเพชรมาสุ่ม เฮ้ยสไลม์เกิด ปึ๊บแดง อืมเขียวเขียวมา เดี๋ยวต้องอัปเกรดดูร้อยเจ็ดห้า จึ๊บเพิ่มอ๋อจะเป็นสีชมพูเลย พอเราอัปเกรดปุ๊บมันก็จะเป็นสีชมพูออกมาเลยมันก็จะข้ามขั้นไปนี่จึ๊บรวมรวมเฮ้ยสีม่วงสีม่วงรวมสีดำสีดำ ได้สัตว์ประหลาดสลาม สีเขียวสุดน่ารัก มีเขาด้วย นี่แดงแดงรวมเดี๋ยวเราต้องตังเราก็จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โอเค เราไม่ต้องไปยุ่งกับใครเลยครับผมเราเลี้ยงสลามของเราอยู่ในบ้านของเราชิวๆโอเคเลยฟาร์มสลาม ก็รวม รวมเป็นสีดำเดี๋ยวรอสีเขียว เดี๋ยวขอเดินมาดูหน้าฟาร์มสักแป๊บหนึ่งนะอันนี้ โอเคเดี๋ยวจะขอถ่ายรูปไว้ทำหน้าปกนี่ ลุยสลามฟาร์ม Cameraman ยังไงก็น้องๆถ้าเล่นก็อย่าลืมแวะมาดูฟาร์มพี่นะครับผม แต่น่าจะไม่เห็นนะเพราะว่าพี่ไม่ได้ออนไลน์โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเอ่อ อันนี้ตันที่สี่สิบเอ็ด เดี๋ยวก็จะอัพไปเรื่อยๆ จุ๊บ เกมนี้จะมี อี พี สองไหมไม่แน่ใจนะผมยังไงก็เดี๋ยวจะลองฟาร์มดูนี่สลามสลามแมวเหรอ ใช่ปะน่าจะใช่ อันนี้จะอ๋ออันนี้จะเพิ่มความจุสลามเป็นหกตัว อันนี้สามร้อยห้าสิบนี่สามร้อยยี่สิบห้าเพิ่มเป็นสีม่วงเลย นี่ไงจะได้แบบเร็วขึ้นนี่มาละสลามเราจะออกมาทุกๆความคืบหน้าโซน อืมมันจะพัฒนาใช่ไหมโอเคเดี๋ยว อี พี นี้เราจะเล่นถึงพัฒนาเกาะเป็นเกาะสองแล้วกันนะ โอเคปะโอเคเดี๋ยวเรารวมสลามก่อนจึ๊บสีม่วงสีม่วงรวมสีม่วงเป็นสีเขียว อ๋อแต่ต่ำก็จะได้ไวขึ้นเรื่อยๆอันนี้มี game pass คูณสองเงินคูณสองอารยมณี คูณสองโปรยโปรยแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวรอรอ อารยมณีเรายังไม่ได้เลยนะ หรือว่าเราต้องเกิดใหม่ เออนี่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เดี๋ยวเราสวมผสมสลามก่อน ปึ๊บได้สีเขียวมาผสมสีดำเป็นปึ๊บนี่สลามสลัวแต่มันคืออุนจิ <laughs> สลามอุนจิ อุนจิสลามสมไม่สมรอรอเกิดรอเกิด หืมยัง เฮ้ยห้าร้อยแล้วนี่นะ เราจะซื้อเป็นนี่แหละเราจะเพิ่มเลเวลสลามให้สูงๆไว้ มันจะได้ฟาร์มไวๆ รวม รวม ห้าร้อยห้าสิบชิปนี่ได้สีดำ โอเคจะได้ไวขึ้น อืม วางโหวางยี่สิบห้าครั้งคืออะไรเอ่ย ต่อไป หนึ่งพัน น่าจะไหวอยู่ดำรวมดำ เขียว อ๋อเราอุ้มมากดรับ <laughs> ย้ำๆได้แบบนี้เลย โอเคเดี๋ยววางก่อนจึ๊บ ใช่ไหมนี่ ถ้าตัวนี้ได้เท่าไหร่ห้า เฮ้ยนี่เราปรับปั๊ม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 เดี๋ยวปึ๊บนี่เพิ่มก่อนแล้วก็ปั๊มปั๊มเฮ้ย มีวิธีปั๊มแบบนี้ auto click ได้นะถือสลามที่เลเวลเยอะที่สุด แล้วก็คลิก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 เห็ดหอมสลามมาแล้ว เลเวลแปดมันจะมีถึงเท่าไหร่เนี่ย โอเคเดี๋ยวเรายกแล้วก็กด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 ปั๊มเงินก่อน ตอนนี้เรามีกี่ตัวมันมีแจ้งไหมว่าเรา มีสลามถึงกี่ตัว อืมตอนนี้มันมีเพลงอยู่ ขออนุญาตปิดเพลงก่อน ปึ๊บโอเค อ้าวไปอุ้มตัวนั้นมาได้ไงสีดำรวมสีดำเฮ้ยหนึ่งพันแล้วกดดีครับกลายเป็นสีเขียวรวม เฮ้ย กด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  อัตราการเกิดเฮ้ยมีลดอัตราการเกิดด้วย ยิ่งเกิดไวก็ยิ่งรวมได้ไว โอเค สีเขียวรวม ปึ๊บแมวรวมแมว โอ้อันนี้ได้หนึ่ง พันเก้าแปดร้อยห้าสิบจัดก่อน นี่มันแต่แต่มันก็ ศูนย์จุดหนึ่ง เองนะการเกิดไว ดูเหมือนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วางอันนี้ อ๋อ มีขายดีด้วย แล้วก็นี่หู มีถึงห้าสิบ ตอนนี้เราอัพถึงแปดแล้ว ก็คือเราต้องเก็บสะสมผสมสลามไปเรื่อยๆ ตอนนี้มีสลามอยู่ห้าสิบแบบ โอเคเลย แจ๋วเลย จึ๊บจึ๊บรวมรวมรวม เฮ้ย อุนจิ รวมเป็นเห็ด เห็ดรวม นี่ได้อีกแล้ว สลามต้นไม้เวลเก้าครับผม แจ๋ว เดี๋ยวรอพันเก้า เอ๊ะ อันนี้คือมันต่อกันนะ จึ๊บ อ๋อ สลามต้นไม้ นี่ได้เจียสิบสอง วาง พันเก้า มาอัพขั้นไปเลย ผสมเลยครับ จะได้ไวขึ้น โอเคไป ตอนนี้เกาะเหลือห้าสิบสี่ ตอนนี้เกาะเราห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ละ ผสมเป็น เห็ด โอเค เดี๋ยวเราอุ้มตัวนี้มากดรับเงินก่อน กดปั๊มเงิน ปื๊ด วาง ปึ๊บ สม อุนจิ ปึ๊บปึ๊บ รอสลามเกิด รอสลามเกิด มาแล้ว สลามแมว ผสมอุนจิ ผสมเห็ด ผสมต้นไม้เป็นเลเวลสิบ หมวกสลาม ว้าว อือ ตอนนี้เป็นห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามพันเจ็ด ได้ตีเท่าไหร่นะ ยี่สิบสอง โอเค ปั๊มก่อน ปั๊ม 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 ยาว เงินมา เจ้าสลามหมวก เจ้า นี่ไง แป๊บเดียวได้ แป๊บเดียวได้เจ็ด เดี๋ยวนะ ตอนนี้มีกี่ตัวละ สอง สาม สามตัว เดี๋ยวปั๊มก่อน โอเค ได้ละ อัพก่อนเลยนี่ กลายเป็นอุจิ ชึบ ปึ๊บ รวมเป็นเห็ด ต่อไป เจ็ดพัน เจ็ดพัน เพิ่มช่องสลาม เออ อันนี้ ผลิตเงินไวอ่ะ ลองอัพดู ชึบ เห็ดผสม เห็ดผสม อุนจิ รอ แปดร้อยละ เอาหมวกมาปั๊มก่อน <laughs> ระหว่างรอสลามเกิด จับหมวกมาปั๊มแป๊บ ปั๊ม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 ตังปั๊มตัง เท่าไหร่แล้วน่ะ โห ตั้งเจ็ดพันน่ะ ขั้นต่อไป วางก่อนแล้วกัน ผสมเห็ด ผสมต้นไม้ นี่ เป็นสลาม สลามธรรมดา วัด เฮ้ย โห ได้สามสิบเจ็ด ปั๊มปั๊มก่อน เจ็ดพันน่ะ มีกี่ตัวละ เราแบก เราแบกไปข้างนอกได้ปะ <laughs> เราแบกไปข้างนอกไม่ เราแบกไปข้างนอกได้ด้วยนะ ถ้าเรากดพัฒนามันก็จะอัพขั้นให้เลยนี่ไง กดปุ๊บนี่มันจะรวมให้เลยเป็นเห็ดสองตัว กดจื๊บ มาสลามเราเติบโตเจ็ดสิบสองแล้วจะเป็นเกาะสองแล้ว เกาะสองจะเป็นยังไงรอชม รอชม แล้วก็สลามเกิดช้าน่ะ ไปรวมกันจึ๊บ น่าจะมีรวมออโต้นะดูแล้ว วางห้าร้อยครั้งอย่างโหด <laughs> อ๋อ น่าจะกดปุ๊บแล้วเจ้าจะวางห้าร้อยแล้วก็ผสมผสมผสมหรือเปล่า ปุ๊บปุ๊บ ต่อไปหมื่นหก หมื่นหก เดี๋ยว นี่ไง ดินสลาม ได้เท่าไหร่หกสิบเอ็ดโอเค ปั๊มเลยครับผม ปั๊มสลาม <laughs> ปั๊ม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  มีเกิดใหม่ ห้าสิบเอ็ม เกิดใหม่นี่คือเราต้องรวมสลามใหม่หมดเลยไหม หมื่นละ เดี๋ยวหมื่นหกก่อน เดี๋ยวได้พอดีหมื่นหก กดปั๊มสลามก่อนแป๊บนึงปื๊ดปั๊ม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  นี่ไงจะหมื่นหกแล้ว โอเค นี่ต้นไม้ผสมได้หมวก เดี๋ยว หมวกผสมได้นี่ก็ดำดำ ต่อไปสามหมื่นหกนะ เราเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวเพิ่มนี่ก่อน เพิ่มนี่ก่อน ปั๊มต่อ ปั๊มต่อ ปึ๊บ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  ต้นไม้มาแล้ว ตอนนี้เราเก็บได้แปดตัว แปดตัว เดี๋ยวรอเกิดมาพร้อมๆกัน น่าเกิดละ ชึบ ชึบ หมวกผสม นี่ เฮ้ย นี่ไง ได้แล้ว โคลน โคลน สลามดินโคลนเหรอ เฮ้ย โห ได้ตั้ง เก้าสิบหก กด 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 รวม แล้วก็มายกต่อ ปึ๊บ เราต้องค่อยอัพตัวสลามให้เราไปเรื่อยๆ ต่อไป สามสิบหก ทำไมเพชรเรายังไม่ได้เลย ต้นไม้มาแล้ว เก้าหก สามหมื่นหก เฮ้ย ใกล้ละ สามหมื่นหก กด เดี๋ยว เฮ้ย ใกล้แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เกาะนี้ หมวกมา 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 เฮ้ย ที่ว่าสิบสาม เราต้องยกตัวนี้เพื่อปั๊ม ต่อไปเริ่มใช้ตังค์เยอะแล้วว่ะ อือฮึ แล้วก็ ปึ๊บ สลามกระโดดมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง อยู่นู่น รวม อันนี้รวม อันนี้รวม สิบสอง สิบสาม รวม สิบสาม เป็น สลามเศร้า ร้องไห้ทำไมเจ้าสลาม ไม่ต้องเศร้า หมื่น อัพอันนี้ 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 โอเค จะได้ไวๆ สลามเศร้ามา โอ้ ได้ทีละร้อย แจ๋วเลย อัพอันนี้ก็เลย ปึ๊บ ห้าพัน อัพไป แล้วก็ปั๊ม รวม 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 อ้าว ไวเลย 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 หมื่นสี่ ความคืบหน้า เราต้องรวมสลามไปอีกขั้นหนึ่ง กด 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 เท่าไหร่นะ เจ็ดหมื่นแปด เฮ้ย รวมได้ จึ๊บ โอเค สิบสาม เฮ้ย ต้องเอาตัวนี้ดิ ตัวเศร้า มันได้ตั้งเยอะ ปึ๊บ สิบสอง สิบสอง สิบสาม โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่ทัน ไม่ทัน ปึ๊บ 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 รวม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เอ้ย ครบแล้วนี่ไง เราก็จะรวมไปเรื่อยๆ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เจอกันแล้ว แบ็กสลาม อย่างเท่ อุ้ย เฮ้ย ได้ตังค์เยอะอยู่ ได้ทีละสองร้อยสี่สิบ เสียงเหมือนคนกำลังจะง่วงนอน <laughs> ใช่ พี่ง่วงนอนแล้ว แต่อยากอัดคลิปสักคลิปก่อน นี่ สลาม ให้มัน เอ้ย นี่ไงก่อสองแล้วทุกคน มันก็จะเป็นทะเลทรายกว้างๆ กว้างขึ้น โอเค เป็นไงผมสำหรับเกม Slime Evolution น่าเล่นหรือเปล่า ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สามารถเข้ามาเล่นเพื่อความเพลิดเพลิน แล้วก็สะสม สะสมตัวสลามให้ได้ครบนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวถ้ามี อี พี สอง ยังไงเดี๋ยวก็จะมาทำลงคลิปในช่องนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดตาม หรือใครจะสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิก หรือไม่ก็คอมเมนต์ Super Thanks Super Chat อะไรก็ใต้คอมเมนต์นะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆ กดไลค์กันเยอะๆนะครับผม ก็จะช่วยสนับสนุนพี่ไปได้อีกทางนึง ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า โชคดีครับผม